การเปิดตัวคัมแบ็กของพรรคประชาธิปัตย์เริ่มเป็นที่สนใจและได้รับความสนับสนุนจากทั้งเลือดเก่าและเลือดใหม่ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์และเสริมทัพให้กับพรรคอย่างมาก ความเป็นไปได้ที่น่าสนใจและเป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าจะร่วมทีมกับเลือดเก่าและเลือดใหม่ที่เคยเป็นสมาชิกของพรรคในอดีตและเลือดใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญและความรู้ทางการเมืองที่มากมายซึ่งเป็นการสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งและมีความเข้มแข็งในการดำเนินงานของพรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดตัวคัมแบ็กนี้มีความหมายอะไรบ้างมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตอย่างไรการรวมเลือดเก่าและเลือดใหม่มาเป็นทีมงานเดียวกันจะสร้างความสำเร็จและความสำเร็จให้กับพรรคอย่างไร และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนมากมายพลาดไป การเปิดตัวคัมแบ็กนี้เป็นการส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความพร้อมและมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการรับผิดชอบในการเมืองและการปกครองของประเทศ พรรคประชาธิปัตย์ต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความเข้มแข็งและมีทีมงานที่มีความรู้และความสามารถที่มากมาย โดยการรวมเลือดเก่าและเลือดใหม่มาเป็นทีมงานเดียวกันจึงเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งและมีความเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นอกจากนี้การเปิดตัวคัมแบ็กก่อนวันประชุมใหญ่สามัญเพื่อเลือกหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความพร้อมและมุ่งมั่นในการเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งหน้าที่จะมาถึงในอนาคต แต่นี่คือส่วนที่มีความเป็นไปได้และอาจเป็นปัจจัยที่สร้างความต่างในการคิดและความคิดเห็น การรวมเลือดเก่าและเลือดใหม่มาเป็นทีมงานเดียวกันอาจมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความแตกต่างในวิธีคิดและวิธีการดำเนินงานซึ่งอาจสร้างความแตกต่างในการคิดและความคิดเห็นในกลุ่มงานจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ต้องดูแลและจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทีมงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสำเร็จ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับการเปิดตัวคัมแบ็กของพรรคประชาธิปัตย์นี้มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตอย่างไรมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยที่นี้